สวัสดีครับท่านผู้ชมตะลอนถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะหวันนะเขตสปป.ลาวนะครับ จะพาทุกคนนะครับมาดูเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านนี้ขายดีนะครับ เมื่อวานผมมากินแล้วนะฮะอร่อยมากๆนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เป็นร้าน เฝอ เรือน้ำตกนะครับ ผมนี่นะฮะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะครับ ครับแม่ค้าสบายดี
สบายดี
อันนี้เป็นหม้
อันนี้เป็นหม้อลวก
อลวกนะครับนะฮะ ด้านหลังจะเป็นหม้อ
ด้านหลังเป็นหม้อน้ำซุป
น้ำซุปนะครับ โอ้โหนะครับ ดูหม้อน้ำซุปนะครับ ใหญ่มากนะครับ ทุกคน นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น เนื้อใช่ไหมครับ
แม่นเนื้ออย่างเดียวเลย
เนื้ออย่างเดียวเลยนะครับ เป็นเนื้อวัวแม่นบ่
แม่นเนื้องัว
นะครับ โอ้โหนี่ครับ ดูหม้อน้ำซุปนะครับ ถ้าเป็นลูกชิ้นล่ะครับ
เป็นลูกชิ้นงัวคือกัน
ลูกชิ้นวัวนะครับ ลูกชิ้นเนื้อนะครับ
แม่ แม่ลูกชิ้นเนื้อ
นี่อันนี้ ชามใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคา50 บาท
50 บาทนะครับโอ้โหดูครับทุกคนนะฮะ50
แม่
บาทนี่คือใหญ่มากนะครับ นี่เป็นน้ำตกเนาะ
แม่เป็นน้ำตกน้ำใสก็ได้
น้ำใสก็ได้นะครับ
น้ำใสก็
นี่ใส่น้ำตก นี่นะครับ เป็นเส้นหมี่ขาวนะครับ
ลูกชิ้นบ่ครบ
<laughs> เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับ ผมนี่เลยนะฮะร้านใหญ่เลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับที่ร้านนะครับ ด้านโน้นเขาจะมีเป็นชายสี่มีเกี๊ยวด้วยนะครับ เป็นร้านเดียวกันนะครับ อยากบอกว่าร้านเขาใหญ่มากนะฮะหม้อ ลวกอยู่ฝั่งนู้นนะครับหม้อน้ำซุปอยู่ฝั่งนี้นะครับ
มีเดียวอันไล่รวมเลยบอหรือว่าแยก รวมเลยนิ่มมาหามันเลย
มีทั้งเนื้อเปลือยเนื้อสดแมนบอ
แม่เนื้อเปื่อยเนื้อสดแล้วก็เนื้อหมู
นะฮะ แล้วก็เนื้อหมูนะครับอันนี้เป็นน้ำตกอันนี้ลูกค้าสั่งแบบ ใส่ถุงกลับบ้านเนาะใส่กระสอบกลับบ้านนะครับ
แม่
กระสอบใหญ่ๆ
ใช่ก็สอบ
<laughs> ร้านเปิดทุกวันไหมครับ เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด10:30ได้กินเลย
10:30ได้กินเลยนะครับ
แม่ 11:30ปิด กลางคืน
โอ้ปิด 5:30นะครับ เรียกได้ว่าขายตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะครับนี่นะผมให้ดูนะครับ เครื่องเคียงวัตถุดิบทางร้านนะครับนี่นะเป็น ร้านใหญ่เลยนะครับ ที่สะหวันนะเขตนะครับ
อ้าวก็เลยถามเพื่อนว่าอะไรรวมหมดเลยบอหรือว่าแยกกันนะ
มี น้ำตกน้ำใสนะครับ ที่ร้านนะครับ นี่ครับ ลูกค้าจะมาเยอะๆนี่คือเวลาไหนครับตอนเที่ยงๆเนาะอ๋อตอนนี้เวลา
ตอนเที่ยง แม่ตอนเที่ยงลูกค้าจะมีหลาย
10 โมงนะครับตอนนี้อีกสักพักหนึ่งนี่คนจะเต็มร้านเลยแมนบอ
แม่จะเต็มร้านเลย
โอ้นะครับ
รถแถวนี้บ่มีหม้องจอด
แถวนี้ไม่มีที่จอดรถเลยนะครับนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรฮะตรงนี้
ถนนนั้น บ้านท่าเมืองประมาณนี้แหละ
บ้านท่าเมือง
แม่นบ้านท่าเมือง
นะครับ นะครับสะหวันนะเขตเนาะสปป.ลาวนะครับ ร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวนี่เป็นร้านเดียวกันอยู่บ่
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันนะครับแสดงว่ามีหมี่เกี๊ยวด้วยนะครับแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยว เส้น เล็กเส้น
เส้นเล็กไวๆอุ้ยว่าภาษาไทยป่ะเนี่ย
ได้หมดนะครับ
อันนี้เส้นเล็กแล้วก็มาม่าเส้นร้อนมีขาว แล้วก็อหย่างมีเหลืองเจ้า
มีน้ำตกน้ำใส
มีน้ำตกน้ำใส
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราสั่งไว้แล้วเดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะนะครับเอามือนี้ต้องขอบใจแม่ค้าหลายๆเด้อครับผม โอ้นี่นะครับ อันนี้คือ
เดี๋ยว
เขาจะใส่ถั่วเยอะไปไหนครับ
อันนี้คือปกตินะคะ
อันนี้นะครับตอนนี้คือปกติ
อันนี้เราสั่งเป็นเนื้อเปื่อยนะ แต่เนื้อเปื่อยยังไม่สุกเราก็ไม่กินเนื้อสดเนาะมันเนื้อสดมันไม่อร่อยนะ
ครับ
เราก็เลยเอาแต่ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้กลับมาทางนี้ก็คือกำลังจะปรุงแล้วค่ะ
นี่ครับเครื่องปรุงเขาก็จะมีเยอะเลยนะครับ
โอ้โหถั่วเขาคือป่นเองนะ เรามาทานแล้วเมื่อวานคือหอมค่ะ นี่โหลพริก
อันนี้เป็นพริกนะ
พริกพริกพริก
โอ้โห
แต่ต้องบอกนะคะสปป.ลาวเขาจะไม่มีน้ำส้มนะคะ
เขาจะไม่มีน้ำส้มเขาจะมีมาแบบนี้ให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเขาจะมีเป็น มะนาวให้
นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะตัวนี้
ไม่แน่ใจค่ะ แต่อร่อยมากเลยค่ะ เมื่อวานทานแล้ว
เป็นน้ำพริกที่มี กะปิด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
มันใช่ไหม
มะนาวนะแทนน้ำส้มแล้วก็จะมีถั่วมีผักมาให้นะครับที่
ใช่ค่ะ เครื่องเคียงเยอะมากนะคะ
สปป. ลาวนะ
เครื่องแกมเยอะมาก
เขาจะไม่มี น้ำส้มให้เนาะ
ไม่มีน้ำส้มค่ะนี่เราก็จะบีบใส่อย่างนี้เลย
นะครับอ่ะเดี๋ยวของผมนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่คือชามละ50 บาทนะครับพี่น้องครับผม ดูนะครับใหญ่มากนะครับ นี่โอ้โห บอกเลยนะครับว่ามา สะหวันนะเขตหรือว่าสปป.ลาวนะครับเขาจะ ให้เยอะแบบนี้เลยนะครับ
ร้านนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าดูจากในร้านคือคนเต็ม
นะครับ
โต๊ะเต็มนะคะ
เดี๋ยว ชิมดูน้ำซุปนะครับเมื่อวานผมมากินดูแล้วนะครับ ไม่ปรุงก็อร่อยนะครับร้านนี้นะแบบเข้มข้นเลยนะครับ ใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยว หวานเค็มก็เติมเอานะครับ นี่คุณโอนี่คือมาชอบมากนะครับเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยนะครับที่สะหวันนะเขตนะครับ
ต้องบอกว่าเราเป็นคนชอบทานเนื้อ ถ้าเห็นร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่คือจะต้องตาลุกวาวเลยนะคะ
อืม
โอ้โห หัวจะเยอะไปไหน เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนเลยนะคะ
อ่ะลองชิมดู ปึ๊บ โอเคนะ สุดยอดนะครับไม่ต้องปรุงเยอะนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับเครื่องปรุง
แซ่บค่ะ เราไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นอะไร แต่เมื่อวานเราเอาใส่ไปอย่างนี้ มันใส่คลุกไปกับน้ำเลยนะคะแล้วก็ซดเลย คือมันจะกลมกล่อมมาก
โอเคครับผมเดี๋ยวเรากินเลยนะครับ
อร่อยมากค่ะ
ครับของผมยังไม่ได้ปรุงนะครับทุกคนนะกินได้เลยนะครับ ไม่ปรุงก็อร่อย สดร้อนๆนะครับ นะฮะใครที่ชอบผักแบบเยอะๆนะครับเขาก็จะมีเป็น ผักให้แล้วก็มี มะนาวให้นะครับ
อยากจะบอกว่าที่อยู่ในถ้วยน่าอร่อยมากเลยนะคะ
นะ ชามใหญ่ๆแบบนี้นะครับทุกคนนะครับในราคา50 บาทนะครับ
แซ่บมากค่ะ เนี่ย เป็นร้านใหญ่นะคะที่เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงคืนนะคะ
ครับ สุดยอด เดี๋ยวเราเติมมะนาวนิดนึงนะครับ นะฮะ อันนี้
กะปิ
คุณโอบอกว่าอร่อยเป็นกะปินะครับ ก็จะเป็นผักนะครับ
แล้วก็มีให้เป็นกระจาดเลยนะคะ
ครับ นี่ใครที่ พริกป่นไม่สะใจนะครับก็ มี
พริกเม็ด
พริกเม็ดให้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ
พริกนี้บ้านเราเผ็ดมากเลยค่ะ
ครับ ใครที่ชอบแบบเค็มขึ้นมานิดนึงนะฮะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับให้ดูแป๊บเดียว นะฮะ
ไม่แป๊บแล้วค่ะ
<laughs> ที่จริงเขาจะมีแบบเป็นเนื้อเปื่อยด้วยนะแต่ว่าเราจะเอาเป็น ลูกชิ้นเนื้อ
ไม่ใช่ค่ะเนื้อเปื่อยวันนี้ยังเปื่อยไม่ทัน
อ๋อยังเปลี่ยนไม่ทันนะเพราะว่าเรามาเช้า
เพราะขายทั้งวันทั้งคืน
ร้านเพิ่งจะ ตั้งร้านเสร็จเราก็มาเลยนะครับ พอเอาน้ำกะปิตรงนี้น้ำพริกตรงนี้นะครับลงไปในถ้วยนะ จะเพิ่มรสชาติความหอมนะของกะปิขึ้นมาเลยนะครับขึ้นจมูกเลย
แยกบ่ลวกเส้น บ่ลวก มีเหลืองอยู่นั่น
หลังจากที่เราไป กินมาแล้วนะครับโอ้อร่อยมากครับน้ำซุปอร่อยนะครับผม
ลวกแยก ลวกแยกเนาะ
ไม่ปรุงก็อร่อยนะครับขายดิบขายดีนะครับร้านนี้นะครับผมที่สะหวันนะเขต เอาไม่ขาดมีหลายคนเนาะ
หลายจ้า
ต้องซอยกันแม่นบ่เที่ยงคนจะหลาย
เมื่อคืนเลยมึงแข่งเรือน่ะ
เบิดมือเบิดเครื่องเลยแม่นบ่ครับผม
โอแข่งเรือก็ขายดีเจ้า
ครับบ่แข่งเรียกก็ขายดีเนาะ นี่นะครับเป็นร้านเด็ดนะครับผมเจ้าดังเลยนะที่สะหวันนะเขตนะครับผมขายมาจากปีแล้วครับพี่ใหญ่
3
13 ปีโอ้สุดยอดนะครับ มีทั้งลูกค้า นั่งทานที่ร้านนะครับกินที่ร้านแล้วก็สั่งกลับบ้านนะครับถ้าไม่สั่งกลับบ้านนี่ล้นร้านแน่นอน เที่ยงนี้ไม่มีที่จอดรถเนาะ นี่ครับ
ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บโอ้ยอย่าซื้อ ฮ้อนก็ฮ้อนนะนี่นะแซ่บก็แซ่บ
ร้อนก็ร้อน
แม่นแซ่บก็แซ่บ
แซบก็แซบนะครับ นี่ครับ
ถ้าติดแอร์ยังมันมีลูกค้าเข้า
นี่ครับ น้ำตกน้ำใสนะครับน้ำตกจะขายดีสุดเนาะ
แม่ สองแล้วก็สี่ให้สองคนบ่ เอา ตักน้ำตกเราได้เหรอ
ครับ หม้อน้ำซุปนี่คือเติมตลอดนะครับ
น้ำใสวะปะเนี่ย
ใส่สองตัวสองแล้วก็
นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับผมที่หน้าร้านนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่ สะหวันนะเขตสปป.ลาวนะครับเฝอเรือน้ำตกนะครับแล้วก็มีชายสี่มีเกี๊ยวด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่ขายดิบขายดีนะครับผมแนะนำเลยนะครับร้านนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับใครที่มาเที่ยว สะหวันนะเขตก็มาชิมดูได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ